ครับ สวัสดีครับ นายแพทย์โชคชัย สุวรรณกิจบริหารนะครับ เป็นผู้อำนวยการราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับ ในหลักสูตรผู้นำผู้ประกอบการด้าน Healthcare เนี่ย จริงๆ แล้วเรามีอะไรหลายๆ อย่าง ซึ่งควรทราบนะฮะ ในปัจจุบันความว่า Wellness เนี่ยมันเป็นความหมายที่กว้าง แล้วทุกคนอยากใช้ Key ก็คือปัญหาก็คืออันที่หนึ่งในคลินิกของเราทำอย่างไรจะให้มีการพัฒนาไปในรูปแบบของการมี Wellness หรือ Healthcare ได้ อันที่หนึ่ง อันที่สองในสถานประกอบการที่เป็นโรงแรม หรือสถานพักผ่อนทำอย่างไรจะมีการปรับตัว ให้ดูเรื่องของ Wellness มากขึ้นนะครับ ซึ่งคำว่า Wellness เนี่ยมันมีหลายมิตินะฮะทั้งในแง่สุขภาวะทางจิตทางร่างกาย รวมถึงการใช้ยาและสมุนไพรปัจจุบันเข้ามาด้วย ในปัจจุบันเราทราบว่ากัญชาเนี่ยมันมีผล ในแง่ของการรักษาหลายอย่าง ความสำคัญก็คือเราต้องทราบในรายละเอียดว่ากัญชาเนี่ยควรจะใช้ในกรณีไหน ปริมาณมากน้อยขนาดไหน และข้อควรระวัง ในประเด็นนี้เนี่ยผมว่าทุกๆท่านคงได้มีโอกาสเข้าถึงแล้วก็เรียนรู้ ถึงจุดมุ่งหมายของการพัฒนาสังคมให้มีการพัฒนาไปในทาง Wellness มากขึ้น ขอบคุณครับ